สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง kiti Channel Club นะครับ วันนี้มาพบกับในวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 ถ้าเป็นรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้น เช้าวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม 2565 แล้ว ก็บรรยากาศบนถนนก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่หายไปไหน ก็เนื่องจากยอดดูของเราก็ลดลงเนาะ ก็ให้ดูช่อง YouTube ของเราให้มากขึ้นเนาะ ว่าเราถ่ายลง YouTube อย่างแท้จริงเลยเนาะ ก็มาดูต้นไม้อะไรบ้างเนาะ ช่วงไหนที่เราไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอลง YouTube ต้องขออภัยเนาะ ก็ต้องขออภัย ก็บรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างที่เราลงเนาะ ก็ดูคลิปนี้ให้จบก็ได้ ดูไม่จบก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่ามีคนติดตามเราน้อยเกินนะ วันนี้ยอดดูอยู่ที่ประมาณ 311 แล้วเนาะ ก็ยอดดูก็ลดลง ลดลงจากเดิมหลายหลายเนาะ ก็ <coughs> ว่างๆ ได้ถ่ายตอนเช้าบ้าง <coughs> วันนี้มาอัปเดตบรรยากาศบ้าง ดูต้นไม้บ้าง อะไรกันบ้าง ก็บรรยากาศในตอนนี้ โล่ง โล่งเลยเนาะ บนถนน วันนี้ถ่ายลง YouTube วันที่ 3 กรกฎาคม 2565 แล้ว ก็แนะนำเนาะ ร้านชาทาราเนาะ ก็มีน้ำหลายรูปแบบ 25 30 ขึ้นไป ด้านล่างก็เหมือนกัน มีครบ มีครบเลยเนาะ <coughs> เลือกซื้อเลือกกินกันได้ว่าชอบกินน้ำไหนกันบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นเฉาก๊วยโบราณก็ไม่มีเนาะ แต่ว่าตามป้ายแล้วมี ลอดช่องก็ไม่มีเหมือนกันเนาะ ถ้ามีเมนูลอดช่องนี้ถือว่าโอเคเนาะ ก็ไม่มีใครไปตลาดเนาะ ถ้าใครไปตลาดก็มีครบทุกอย่างเลยเนาะ มันม่วงก็ไม่มีเนาะ น้ำมันม่วงก็ไม่มี ใครชอบกินน้ำไหนก็บอกพนักงานของเราได้เนาะ ก็นี่เหมือนกัน ก็มีหมานอนอยู่หนึ่งตัวเนาะ บรรยากาศในตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตในต่อๆ ไป ก็เดี๋ยวปาเดินดูกัน นี่ปาเดินดูนะ ต้นไม้ ยอดวิวก็น้อยนะ ก็เราเหมือนเดิมเนาะ การถ่ายวิดีโอก็ไม่มีพิธีกร ไม่มีวิดีโอเซลฟี่แต่อย่างใดเนาะ เราถ่ายมาให้ดูจริงๆ ก็เราก็ลง YouTube ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเนาะ อย่างที่บอกเอาไว้นะ ว่าการสร้างถนนสี่เลนเนาะ ต้องใช้เวลาประมาณอีก 2 ปี จะได้ใช้ถนนสี่เลนกันแล้วเนาะ ก็น่าจะ 2 เดือนข้างหน้า เอ้ย 2 ปีข้างหน้าเนาะ 2 ปีข้างหน้าก็จะทำถนนเป็นถนนสี่เลนกันแล้ว วันนี้ก็เวลาอาจค่อนข้างจะเยอะนิดหน่อย ก็มาถ่ายไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งเนาะ คลิปนี้ไม่มีการสนับสนุนเนาะ ไม่มีผู้ใหญ่ใจดี ไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุนแต่อย่างใด ก็รอยคนมากินเบียร์เนาะ ขวดเบียร์ลีโอตั้งอยู่ ถ้วยอะไรเนี่ยแหละเนาะ บรรยากาศในตอนนี้ก็ยังสบายกันอยู่ ก็เหมือนทุกวันนะ ถ่ายลงในช่อง YouTube ของช่อง kiti Channel Club เนาะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้ในช่อง YouTube ของ kiti Channel Club พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ ตัวพิมพ์ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กเท่านั้น ชื่อช่องว่า kiti Channel Club เนาะ แล้วก็ขึ้นมาเลย แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตในต่อๆ ไปนะ ก็เราถ่ายบรรยากาศให้ดูกันในตอนนี้ ช่วงในก่อนนอนเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมอะไรต่างๆ ใบบัว ส่วนไฟนี้ก็ไม่ได้ชาร์จนะ ไม่ได้ชาร์จกับแสงอาทิตย์ วันนี้ก็เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาถ่ายวิดีโอให้ดูกันในตอนนี้ แล้วก็ก่อนที่เราจะจบคลิปกันในวันนี้ก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งว่า ทุกคนต้องลุกขึ้นสู้เสมอ และก็การทำงานก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ วันนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ